สวัสดีครับวันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่มีหลายๆคนสนใจและหลายๆคนถามมานะครับบอกว่า น้ำมันงาเนี่ยมันจะดีไหมน้ำมันงาเนี่ยควรจะกินไหมควรจะบริโภคเป็นเสริมอาหารไหมนะครับในความคิดของผมนะครับผมอยากจะขออนุญาตชี้แจงดังนี้นะครับอันนี้คืองา คืองาดำงาขาวงาแดงที่ผมเคยบรรยายนะครับเมื่อเอางามานะครับแล้วก็บีบน้ำมันออกมานะครับบีบน้ำมันออกมาก็จะได้น้ำมันและเนื้องานะครับ เนื้องาเนี่ยเราสามารถที่จะนำมานะฮะนำมาใช้ในลักษณะของเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งเราทำอยู่นะครับแต่น้ำมันงาก็มีผู้สงสัยบอกว่าแล้วอาจารย์ปรัชญา คิดยังไงนะครับเป็นผมผมไม่กินนะครับเป็นผมผมไม่กินเหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าในน้ำมันงาแม้ว่าจะมีเซซามิน นะฮะจำนวนมากก็ตามนะครับแต่เมื่อคิดคำนวณแล้วนะครับท่านทราบไหมครับว่าในน้ำมันงาเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ผมอยากจะชี้แจงอยากจะเอาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้พวกเรานะครับในน้ำมันงานะครับ100กรัมนะครับจะมีไขมันอิ่มตัว 14.2 กรัม มีไขมันอิ่มตัวพันธะคู่เดียว นะฮะ 39.7 นะครับแล้วก็ไขมันไม่อิ่มตัวพันธะคู่หลายคู่นะครับเมื่อกี้นี้ 39.7 นี่เป็น ไม่อิ่มตัวมีพันธะคู่เดียวหมายความว่าพันธะคู่ double bond เนี่ยมีอันเดียวแต่ถ้าเป็นพันธะคู่ double bond เนี่ย หลายอันเช่นโอเมก้า369นะครับจะมีถึง 41.7% นะครับนั้นรวมกันแล้วเนี่ยก็ประมาณเกือบ 100% นะครับคือพูดง่ายๆว่าในน้ำมันงา100กรัมก็จะมีไขมันเกือบจะ100มิลลิกรัม100กรัมเลยทีเดียวก็คือเกือบจะ 100% เลยเป็นน้ำมันเป็นไขมัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณกิน น้ำมันนะฮะน้ำมันงายกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าคุณกินน้ำมันงาแคปซูลหนึ่งก็500มิลลิกรัม นะครับคุณก็จะได้น้ำมันงาเข้าไปสมมุติว่ากินวันละ8แคปซูลนะฮะที่เขาแนะนำกัน2เช้า2กลางวัน2เย็น2กลางคืนหรือ4เช้า4เย็นหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับประมาณ4ถึง8แคปซูลเนี่ยคุณจะได้น้ำมันเข้าไปในตัวคุณประมาณ4ถึง5กรัม นะฮะเราตีง่ายๆว่าเป็น5กรัมก็แล้วกัน5กรัมก็คือ 5,000 มิลลิกรัม ในตัวเราเนี่ยมีเลือดประมาณ6ลิตรก็คือ 6,000 ml เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับระดับไขมันปกติในเลือดก็จะมีประมาณมีไตรกลีเซอไรด์เนี่ยประมาณ150มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือมิลลิกรัมต่อ100 ml ดังนั้นเมื่อคิดคำนวณค่าตัวเลขทั้งหมดแล้วนะครับถ้าเกิดคุณกินน้ำมันงา 4-8 แคปซูลนะครับ คุณจะได้ไขมันเพิ่มเข้าไป อีกประมาณ 50% ของระดับไขมันที่คุณมีอยู่ในขณะนี้ นะครับโอเค ถ้าเรากินอาหารเราก็กินมีไขมันไปแล้วนะฮะแล้วมันจะหายไปไหนร่างกายเราก็จะมีขบวนการในการกำจัดไขมันทำให้มันหายไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง ถ้าจะให้เจ๋งที่สุดเนี่ยก็คือ3ชั่วโมง เราต้องใช้เวลาถึง3ชั่วโมงในการที่จะเคลียร์ระดับไขมันออกจากร่างกายเราจะออกจากไม่ใช่ออกจากร่างกายออกจากเลือดเรานะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณกินตอนเช้าพอมันเข้าไปถึง พอมันกำลังสลาย3ชั่วโมงใช่ไหมฮะมันก็จะขึ้นไป3ชั่วโมงมันก็จะหายไปครึ่งหนึ่ง สมมุตินะฮะ3ชั่วโมงมันก็จะหายไป สัก 70-80% คุณก็ไปกินกลางวันอีกแล้วมันก็ขึ้นไปอีกคุณก็ไปกินตอนเย็นอีกคุณก็มันก็ขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นพอวันที่2คุณก็กินเพิ่มขึ้นไปอีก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  ดังนั้นในความคิดเห็นของผม ผมจะไม่บริโภคน้ำมันงาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับว่าผมไม่ กินและไม่แนะนำให้บริโภคน้ำมันงาเป็นเสริมอาหารนะครับสวัสดีครับ